สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับเกม Dragonraja นะครับผม วันนี้ผมจะ พาทุกท่านมาลง dungeon นะครับ แสงสว่างนะครับผม อันนี้คือคนในกิลด์เลยนะครับ พาเข้ามาลงนะครับ โอ้โห นี่คือ นี่ ยืนยัน โห อย่างเท่เลยอะ มีตำแหน่งด้วย เราเป็นแค่ชั้นผู้น้อยนะครับ เพราะว่าผมเข้ามาแล้วหากิวไม่ได้นะฮะ เลยขอ เข้านะครับ ประกาศแบบ ประกาศโลกนะครับ แบบแชทโลกอะ่ะ แล้วเราก็แล้วเขาก็รับผมเข้ามา เมื่อกี้ติดแล้ววะ เฮ้ย มีเด็กด้วย น่ารักจัดๆ ชุดขาวเห็นไหมทุกคน โคตรน่ารักเลย จัดไปฮะ โอ้แบบนี้สบายฮะ ทำไมผมยิงไม่ได้วะ จบแล้วอ่ะ เก็บให้ โอเค มีคนเก็บอยู่นะ ไปต่อก่อนนะครับ เมื่อเราผ่านจุดหนึ่งเนี่ยจะมีกล่องให้เก็บนะครับ ตอนนี้ส่งตัวแทนไหนเก็บก็ได้นะ นี่มากับกิลนะครับ สมาชิกสมาคมทั้งนั้นเลยนี่ดู ชื่อสีขาวๆได้เลยฮะ นี่ฮะ SkyTh นะผม ท้องฟ้าแห่งประเทศไทย ยอด เซิร์ฟ15นะครับ ตัวละครของผมนะ อยู่เซิร์ฟ15นะครับ เลขมงคลนั่นเองนะ เหมือนผมจะมีอาชีพน้องปืนอยู่คนเดียวหรือเปล่าเนี่ยในปาร์ตี้นี้ เปิดให้ เปิดให้ไปเลย ไปทางไหนอะไปขวา อุ้ยโอ้โหดับเอส ไปขวาก่อนเหรอ ใช่ไหม ขวา ปึ๊บ แล้วไงต่อทางนี้ อันนี้ไม่ได้ ต้องมานี้ ขาวสีขาว แบบนี้ โอเค มาแล้ว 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 มันมีกับดักด้วยนะทุกคน เห็นไหม ถ้าเป็นสายฟ้าผ่านี่คือคุณจะมาไม่ถึงนะ นี่คืออะไร มีเพื่อนร่วมทีมล้มนะครับ รับเพื่อนหน่อย รับเพื่อนหน่อย <laughs> ยาวไปคนนั้นนะครับ สู้สู้สู้ มายัง โอ้นี่คือน้องเล็กเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเล็กนี่ตัว สูงจะเท่าผมอะ เย้เชี่ยวชาญภาษาแมวแล้ว ลกฉายา ถือว่าไม่ธรรมดาของในดันเจี้ยนนี้นะครับ มีคนเขามาหาภาษามังกรกันเยอะเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อน อยู่ในเขตแดงไม่ได้เดี๋ยวโดน จัดไป จัดไป โอ้โหอะไรวะเนี่ย เงามืด จัดให้ เรียบร้อยแตก เก็บของให้ โอ้ระดับ A รอบนี้ อยู่ A กับ S เนี่ยนะ ทางแยกข้างๆเชื่อมต่อ กับสิ่งของที่ล้ำค่าโอเคครับ ไปไหนอะไม่ทางนี้เหรอ โอเค เราตามปาร์ตี้เราไปครับ ไปนู่นเหรอ ใช้รวดเร็วได้ปะ เฮ้ยตก <laughs> ยาวๆอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวโอเค <laughs> จริงๆผมเดินทางธรรมดาน่าจะไวกว่านี้ ตกไปเลย ไม่เดินทางธรรมดา มันรวดเร็วไม่ได้ มาแล้ว ดูฉายาแป๊บ ผ่านด่านท่าดวลในเขต ฟ้าผ่าโดยไม่ตายหนึ่งครั้ง เลยได้ฉายามานั่นเองฮะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้หนวนเคยเจอแล้วในเนื้อเรื่อง เวล35เองสบายโหตีเราเวลอย่างเยอะ มีสมาคมมันดีอย่างนี้นี่เองเวลากด สมาคมมาช่วยกัน ไป นี่นะใส่เข้าไป โอ้โหอย่างไว โลได้1แต้มคืออะไรวะ เมื่อกี้มีลูกเต๋าขึ้นมาให้โลเฉยเลย น้องน่ารัก มีต้องออกใช่ปะ คือผมไม่น่าจะตีได้อีกรอบนึงอะ เพราะว่าผมตีไปแล้วอะ เนี่ยหมดแหละ ต่อไปคือทั่วไปแล้วอะ ตีไปแล้ว โอ้อาวุธ ตับหมดเลยฮะ แบบขั้น2นะ เอ้าขั้น2ลงได้ด้วยเหรอวะ เอาละ แสงสว่างท้าดวลขั้น2โอเคครับหลังจากเราลงดันเจี้ยน แสงสว่างเนี่ยกับ กิวเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราจะ ร่วมทีมรวดเร็วเลยนะครับสำหรับใครที่หาตี้ยากนะครับเนี่ยร่วมทีมแบบ รวดเร็วเลยครับกดสมัครไป อันนี้ไม่มี นี่ไม่เป็นไร เนี่ยได้แล้ว กับทีมแค่นี้ฮะ เราจะมาดูกันว่ามันไวแค่ไหนนะ ออกงานก่อนนะครับจะได้ไม่ตามโอเค มาลุยกันฮะ ดันเจี้ยนนี้นี่คือได้ของค่อนข้างเยอะนะครับอ๋อนี่มัน กดเข้ามาเป็น ล่ามังกรครับผม <laughs> ล่ามังกร ก็ดีนะครับได้ของเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าของหลักในเนี้ยคืออะไรที่คนเข้ามาตีกันนะครับ แต่ว่าล่ามังกร เราจะต้องสังหาร monster นะครับ ตามด้านบนขวาเลยนะครับแต่ว่ามันได้หีบบ่อยนะเวลาจบตัวหนึ่งจะได้หีบทีนะ ผมเคยได้เยอะมากในดันเจี้ยนนี้นะครับ ตีกันไปยาวๆ อันนี้กดเข้ามาเองนะครับไม่ได้มาพร้อมกิลนะครับ กดหาปาร์ตี้เข้ามาเพื่อ เก็บ dungeon นะครับ ชาร์จไป อันนี้น่าจะเวลเยอะกันอยู่นะเนี่ยโอ้68เลยครับ68 69นะผมเวล65เองนะยังไม่ได้ไปปั๊มเพิ่มนะครับ ช่วงนี้ติด เขาเรียกอะไรนะสถานะนะครับ ทำครัวเปิดร้านนะอันนี้ สนุกมาก สำหรับผมเลยเนี่ยได้กล่องแล้ว เปิดแล้วได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ดวงทุกท่านเลย ผมว่ามันน่าจะมีของดีอยู่ในกล่องบ้างแหละแต่ว่าผมยังไม่เคยเจอว่าจะได้ อะไรมาบ้างนะ ไม่ได้เช็คเลยนะครับ แต่เห็นเขาว่าของ drop จาก dungeon เนี่ยเอาไปขายแลกเพชรได้นะครับไปตั้งร้านนะฮะ เคยเอาไปขายอยู่นะมีหนังสือม้วนมี อุปกรณ์แต่งรถนะ เราเอาไปขายได้ นะ ปั๊บ จะได้ดูความต่างซะหน่อยแต่ดันกดมาแล้วมาเป็นล่ามังกรก็ดีเหมือนกันนะจะได้ present ทีเดียวในคลิปนี้ไปเลยนะสำหรับ2 dungeon นี้ ทุกท่านก็ได้เห็นไปแล้วนะว่าแสง สว่างและความมืดเป็นยังไงนะ dungeon ดูล่ามังกรมากนะ แล้ว ตัวละคร ในการเล่น dungeon พวกนี้ผมว่าต้องมีตัว sup อย่างน้อย1ตัวนะในทีม เนี่ยตัว sup โซเดนเซอร์เนี่ยนะครับ ที่เหลือมันเป็น damage ได้หมดแล้วครับ อย่างตัวที่ผมเล่นอยู่น้องปืนเนี่ยโอ้โห damage เยอะครับแต่บางนะ และแถมตัวเองต้องยืนยิงระยะแบบ ไกลๆด้วยมันเป็นข้อดีข้อเสียนะแต่ละตัวนะ อันนี้ต้องให้คุณผู้ชมไปศึกษาเอาเองนะสำหรับข้อดีข้อเสียตัวละครนะ อันนี้บอสเดินไล่ตีเราเลย โอเคเราอยู่ในฮิลครับเนี่ยฮิลขึ้นเรื่อยๆมงสีทอง มา เข้าไปพลังวาจาครับมี2อันตอนนี้ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่าคุณไต่เนื้อเรื่องยาวๆไปก่อนครับแป๊บเดียวฮะเวล60นะ ผมก็ไต่เนื้อเรื่องมายาวๆเหมือนกันนะจาก part แรกที่ผมทำลงไปนะแนะนำ เกมนะ มา part นี้ก็ dungeon ฮะ dungeon หลักๆก่อนแล้วครับ ที่คนส่วนใหญ่เขาลงกันนะ ผมไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่านะแต่ว่าผมเห็นมีเท่านี้ที่ในกิลผมเขาพูดถึงนะ มีล่ามังกรกับแสงสว่างและความมืดนะ ไม่ชอบอย่างเดียวคือเดินไปเดินมาเนี่ย dungeon เนี่ย อันที่มันจะเกิดที่เดียวไปเลย โอเคยาวไปฮะ ชาร์จแบบให้โดนเต็มๆหลายๆตัว คุ้ม ยาวไป เหลืออีก จบตัวนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะของดันเจียนนะครับ เหลือ2หลอดครับ รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งยืนนิ่งนี่ไง ว่าอยู่ทำไม damage มัน ไม่เหมือนเดิม เร็วๆเร่งเลย เร่งมือ โอเคตัวสุดท้ายครับ เกิดตรงนี้เลยได้ไวๆนะ ไล่ตบผมอีก นั่น ไล่ตบผมจริงๆนะตัวเนี้ย ด้วย เอาไปตบนะ ใส่ให้หมด ไม่โดนบอสแต่มันโดนลูกสมุนมันหมดเลย อีก3หลอด ยาวไป พับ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  ต่อ ปืนใหญ่มาปืนใหญ่ปืนคนนี่แหละ เอาไป คนหนึ่งเขาตียังวะนะ ช่วยตีหน่อยเซ สากดเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย โอเค ได้แกรนเทพแล้วก็ รางวัลผ่านด่านนะครับ โอเคได้ยันทลายมังกรมาโอเคไม่แย่เท่าไหร่ โอเคครับเรา ไป สอนดันเจียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรา มาจบท้ายด้วยกิจกรรม ฝึกฝนอีกอันนึงแล้วกันนะครับ นี่ส่วนตัวก็ชอบนะสำหรับกิจกรรมเฮอริเคนนะครับ เป็นรูปรถนะ เกมนี้ไม่น่าเบื่อแน่นอนทุกคนถ้าทุกคนอยากจะเล่นจริงๆนะครับทั้งวันบอกเลย การแข่งขันเนี่ย แข่งขันเลย อ๋อเราต้องออกจากทีมก่อน เอ้ากดผิด ทีมมาตีอีกแหละ เขาไม่ตีแล้ว โอ เค ทีมก่อน มาฮะ แข่งขัน โอเค เลือกรถนะครับ มีรถให้เลือกประมาณนี้นะ ประมาณสัก 5-6 คันมั้งเนี่ยถ้าผมดูเนี่ย ผมมีรถที่ชอบอยู่นะครับสำหรับโหมดนี้นะนี่แหละสมดุลสุดๆ เรียกนะโหมดเนี้ยครับ คล้ายๆกับ Speed Drift นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นนะ คล้ายๆกันเลย แต่แค่ว่าเราไม่ได้ เร่งเครื่องเองนะครับ คือทางเกมมันจะวิ่งให้เรานั่นเองนะครับ เรามีหน้าที่แค่ control มาอย่างเดียวครับ มี drift กับเบรกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นั้นเองฮะ ไอ้ drift เนี่ยแค่นี้ฮะ สบายสบาย โหสบายจัด โอ้โอชนชน ไปกดไปยาวๆ กี่รอบเนี่ยรอบเดียวนะครับ มีโหมด item ด้วยนะ เคยเล่นรอบหนึ่งนะโหมด item แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นมันมาพร้อมกับตอนช่วงเวลากิจกรรมหรือเปล่านะครับ ก็จะมีคนมาเล่นเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คือ เหมือนเราเล่นกับ bot หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันชื่อภาษาไทยหมดเลยอ้าวชนเฉย มาแล้วด้วย ข้างหลังตามมาแล้ว ถึงเส้นชัยแล้วนะ1 นาที โอ เคเช็คอั่งเปาก่อนนะ อั่งเปาเยอะจริงๆอะช่วงนี้ เรียบร้อยที่1ง่ายมาก โอ้มี เข้าเส้นชัยทันแค่คนเดียวนะ โอเคครับ นี่คือระบบ กิจกรรม ฝึกฝนคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ กลัวว่าเกมนี้ต้องเวลอย่างเดียวหรือเปล่า บังคับ เวลไหม บังคับลงกิจกรรมไหม บอกเลยว่าไม่ได้บังคับนะครับ อยู่ที่คุณอยากจะเล่นไปทางไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมาทางสาย PVE แล้วก็ ทำ กิจกรรมนะครับในชีวิตประจำวันของตัวละครผมเองนะครับ เดี๋ยว ชีวิตประจำวันของตัวละครผมเนี่ยผมจะมาอธิบายใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ ในเรื่องของกิจกรรมนะครับ หลักๆมีประมาณนี้นะครับ ที่เราควรเข้าไปเล่นนะครับ ย้ำให้อีกทีครับผมคือกิจกรรม dungeon แสงสว่างความมืดนะครับ แล้วก็กิจกรรมล่ามังกรนะครับ เพื่อเราจะเอา ของรางวัลอะใน dungeon เหล่านั้นเนี่ยมาอัปเกรดตัวละครเรานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกด ติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ใครเล่นอยู่เซิร์ฟไหนเวลเท่าไหร่แล้วนะครับผม พูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีครับ